มาแล้วครับผมอัปเดตใหม่ patch หน้ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักเนาะที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาดูใหม่ผมก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมครับจะไปพูดถึงเซิร์ฟ Advance กันก่อนนะครับผมเป็นเซิร์ฟทดลองที่จะอัปเดตเข้ามาในช่วงของปลายเดือนนะครับผมในวันที่ 31 หรือวันที่ 1 ประมาณนี้นะครับผมจะมีการอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับผมก็ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับผมเผื่อใครแบบอยากจะมาเล่นวันที่ 31 หรือว่าวันที่ 1นะครับผมก็จะมีการอัปเดต patch นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะอัปเดตนานหรือเปล่านะครับเนาะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรา warp ไปเซิร์ฟ Advance กันก่อนเลยนะครับผมว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Advance เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหน้าตาของตัวละครใหม่นั่นเองนะครับซึ่งจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมโซเนียหลายๆคนบอกว่า skill มันโกงมากๆเลยพี่คือแบบ AW ยิงหัวไม่ตุยนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าวิธีแก้ทางตัวนี้เนี่ยง่ายมากๆนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวDJ Alok นะครับผมร่างปลุกพลังนั่นเองตัวนี้นะครับผม skill ของตัวนี้เนี่ยก็คือเวลากดนะครับผมก็มีวงปกติเลย แต่ว่าจะมีการสร้างตัวโน้ตเพิ่มขึ้นมานะครับผมตรงนี้เป็นตัวโน้ตเพิ่มเลือดเนาะจะสร้างขึ้นมาประมาณสัก4-5 อันประมาณนี้นะครับผม 4-5-6 อันประมาณนี้แหละนะครับผมนะแล้วก็เมื่อเพื่อนร่วมทีมเก็บตัวโน้ตนะครับผมจะเพิ่มเลือด ตัวละ 30 หน่วยนะครับผม 30 หน่วย คือเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะสามารถเก็บได้สูงสุดนะครับผมเก็บได้สูงสุด 2 ตัวโน้ตแต่ว่าคนที่เอา skill มาเนี่ยจะเพิ่มเลือดแค่ 30 หน่วยนะครับผมคนเอา skill มาจะไม่สามารถเก็บตัวโน้ตได้ จะเพิ่มเลือดได้จากแค่ตัววงเท่านั้นนะครับผมก็คือ 30 หน่วยนั่นเองไปเนาะแล้วก็สำหรับตัวคู่หูใหม่ตัวนี้ผมงงมากๆเลยว่าทำไมเขาไม่ให้ skill มา เพราะว่าใน patch ล่าสุดนะครับผม patch ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนของปรับเปลี่ยน skill ของเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงได้แล้วนะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมอย่างเช่นตัวปักตัวนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยน skill ของคู่หูได้แล้วนะครับผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้อย่างนี้เลยนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยมันควรให้ skill มาด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะเอา skill อะไรใส่ก็ได้อยู่แล้วนะครับก็สำหรับการแก้ทางนะครับผมตัวละครใหม่โซเนียเดี๋ยวเราไปลองแก้ทางกันเลยว่าจะแก้ทางอย่างไรเวลาเราเจอตัวละครนี้ใน patch หน้านั่นเองนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ skill โซเนียนะครับผมก็คือจะเป็น skill แบบ auto นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับเมื่อได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจะเข้าสู่สถานะอมตะและไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ 1 วินาที จะสร้างโล่ป้องกันก็คือหลอดเลือดสำรองมา 150 หน่วยนะครับเป็นระยะเวลา 6 วินาที หากผู้ใช้ skill ยิงศัตรูล้มโล่ป้องกันที่ทำงานจะฟื้นฟู HP ตามจำนวนโล่ที่ขึ้นมาแต่หากสังหารศัตรูไม่ได้เนี่ยผู้ใช้ skill จะถูกสังหารแทน อันนี้แหละครับ คือจุดอ่อนของโซเนียนะครับผมก็คือถ้าเราอมตะนะครับผมสมมุติว่าถ้าเราอมตะ แล้วเราไม่สามารถสวนศัตรูได้ภายใน 6 วินาทีนะครับผมอย่างนี้มันยิงผมเห็นไหม เนี่ยมันยิงผมปุ๊บ น่ะอมตะปุ๊บ 6 วินาที เนี่ยถ้าเห็นเลข 6 เมื่อกี้ไหมเลข 6 เมื่อกี้นะครับผมถ้าหากว่าผมไม่สามารถสวนศัตรูได้ภายใน 6 วินาทีที่มันขึ้น skill เนี่ยผมก็จะตุยเองนะครับ ก็คือเมื่อเราเห็นศัตรูอมตะเป็นร่างสีทองปุ๊บเนี่ยเราก็ตั้ง ice wall ปิดตัวเองเลยนะครับผมตั้ง ice wall ปิดตัวเองปุ๊บเนี่ยโซเนียก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ และระยะเวลาภายใน 6 วิที่หลอดเลือดสำรองมันขึ้นมา 150 เนี่ย 6 วิถ้าเขาสังหารศัตรูไม่ได้โซเนียก็จะตุยเองโดยธรรมชาตินะครับผมก็คือเราเนี่ยจะไม่เสีย kill ด้วยนะครับผมถ้าเรายิงเขาไว้แล้ว damage เกินเลือดที่เขามีแล้ว ร่างอมตะขึ้นแล้วยังไงเราก็ได้ kill นะครับผมถึงเขาจะถ้าเขาสวนเราตายเนี่ยเราจะไม่ได้ kill นะครับผมถ้าเขาสวนเราไม่ตายเนี่ยเขาจะตายเองและเราก็จะได้ kill ด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีแก้ทางของเจ้าตัวโซเนียนะครับผมถ้าหากว่าเราไม่ใช้ A124 นั่นเองนะครับซึ่ง A124 เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมมันแก้ได้ทุกตัวเพราะว่ามันเป็นการใบ้ skill นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับตัวละครใหม่แล้วก็การแก้ทางต่างๆ นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวถัดไปเรามาดูของใหม่ที่จะมาใน patch หน้ากันดีกว่านะครับที่น่าสนใจน่าสนใจเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันที่ผมคัดมาแล้วนะครับผมหนึ่งเลย ก็จะมีท่าเต้นใหม่นะครับผมซึ่งท่าเต้นใหม่แบบใหม่จริงๆเนี่ยจะมีอยู่ 2 ท่าด้วยกันท่าแรกนะครับผมจะเป็นท่าตกปลาแบบนี้เลยนะครับผมนี่เป็นท่ากดใช้นะครับผมตัวนี้นะก็ค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างพอสมควรนะครับผมปลาตัวนี้เป็นปลาตัวเดียวกับเสือสูงซีซั่นที่แล้วหรือเปล่า แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งนะครับผมเป็นท่าเทพเจ้าธอร์นะครับผมตัวนี้เป็นแบบปลาสายฟ้าเลยนะครับโคตรเท่ตัวนี้ ถ้าเป็นท่าเปิดตัวก็เท่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นท่าทางกดใช้นะครับผมตัวนี้ก็สามารถกดใช้ตอนไหนก็ได้เลยนะครับผมยิ่งเวลาอยู่ในเกมแล้วกดใช้เนี่ยโอ้โหแบบเท่มากนะครับผมอลังการมากๆเลยตัวนี้ก็เป็นท่าใหม่ที่จะเข้ามาใน patch หน้า OB40 นะครับผมแต่ว่าจะเข้าไทยตอนไหนอันนี้ยังไม่ confirm เหมือนกันนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยย้อมอีกแล้วครับผมสำหรับเจ้าตัวกระต่ายนรกนะครับผมซึ่งเซตนี้ก็น่าจะเป็นเซตเดียวกับเจ้าตัวกระต่ายสายฟ้านะครับผมที่เป็นการย้อมสีสีฟ้ามาขายในหลาย ๆ เซิร์ฟที่เข้ามาแล้วนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ยังไม่เข้ามานะครับผมตัวนี้ก็น่าจะเป็นเซตเดียวกันก็คือเป็นกางเกงแจ๊สเป็นรองเท้า เป็นรองเท้าแบบเดียวกับเซตเจ้าตัวไอ้นี่เลยนะครับผมเจ้าตัวกระต่ายสีฟ้าเลยนะครับแต่ว่าก็จะย้อมสีเป็นสีแดง สีม่วงแล้วก็สีเหลืองตามนี้เลยนะครับผมส่วนลายก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมเปลี่ยนไปตามสีเลยนั่นเอง สีเหลืองนี่จะเป็นแบบลายเหมือนกับรังผึ้งอะไรประมาณนี้นะครับผมมันเหมือนไอ้นี่ปะมันเหมือนมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะเลยนะครับผมนะโอเคก็เอามาให้ดูประมาณนี้แล้วกันว่าจะมีการย้อมสีมาอีกนะครับผมแต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมาตอนไหนก็ยังไม่สามารถ confirm ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนว่าจะมีปีกนกเขียวมาด้วยนะครับผมนะย้อมอีกแล้วครับผมย้อมขายอีกแล้วนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับของใหม่ที่น่าสนใจเดี๋ยวเรากลับไปสุ่มชุดระดับตำนานกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาที่เซิร์ฟไทยกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มชุดระดับตำนานกันหน่อยดีกว่าว่าถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะออกง่ายหรือว่าออกยากนั่นเองนะครับผมมาจัดไปครับผม มาฮะ9เพชรยังไงปึ๊บไม่ออกนะครับ19เพชรมา โอ้โหเกลือเหมือนกันนะครับเนี่ย49เพชร99เพชรครับผม199เพชรปาเข้าไปแล้วมาแล้วครับผมกระเป๋าปีก299เพชรแน่มา ถ้ามันได้แล้วมันจะได้อีกหรือเปล่าท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือว่ามันจะได้โทเค็นวะถ้ามันได้โทเค็นนี่ผมแบบ fail มากๆเลยเนี่ย มาดิ ได้มาแล้วนะครับผมนี่ไม่ได้โทเค็นนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่มีแล้วนะครับผมก็มันจะไม่ได้โทเค็นเนาะสำหรับใครที่อยากสุ่มเก็บไว้นะครับ ก็สามารถสุ่มได้นะครับผมนะใครแบบเป็น creator แล้วอยากสุ่มเก็บไว้อะไรประมาณเนี้ย โอเค ก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เก็บไว้ชุดหนึ่งนะครับนี่เก็บไว้สะสมไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูระบบตัดเย็บกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าน่าจะน่าสนใจสักแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะโอเค ก็เดี๋ยวเข้าระบบตัดเย็บกันเลยนะครับสำหรับชุดระดับตำนานนี่ตัวใหม่เลยนะครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะอ้าวหายไปไหนล่ะ ผิดอันผิดอันผิดอันเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเค อะไรเนี่ยอันนี้ใช้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้อ๋ออันนี้ถ้าปลดล็อกอันนึงก็จะสามารถรับตัวนี้ได้เลยปลดล็อก2อันรับตัวนี้ปลดล็อก3อันรับตัวนี้แล้วก็ปลดล็อก4อันรับตัวนี้ฟรีๆไปเลยนะครับผมแต่ว่าก็ต้องใช้โทเค็นในการปลดล็อกเจ้าตัวพวกนี้นะครับผมส่วนในการปลดล็อกตัวนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมอันนี้สมมติว่าปลดล็อกชุดมา1แล้วก็จะได้รับตัวนี้ฟรีๆนะครับผมปลดล็อกชุดมา2ปลดล็อกชุดมา3ปลดล็อกชุดมา4ได้รับตัวนี้เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปซื้อโทเค็นกันดีกว่านะครับผมสักประมาณ นี้แล้วกันนะครับผม 3,000 เพชรไปก่อนแล้วกันนะปะ ได้มา 130 โทเค็นนะครับผมก็เดี๋ยวซื้อตัวชุดตัวนี้ไปเลยก็แล้วกันนะฮะโอเค โอเค โอเคนะครับผมนี่เห็นไหมเพราะว่าพอเราได้3ปุ๊บเราก็จะได้ท่าตัวนี้แบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมอีกชุดหนึ่งก็ไปสักประมาณเท่าไหร่ดีอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับได้ส่วนลดพอดีเลยอีก76โทเค็นนะครับผมก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับผมนี่ก็สามารถได้รับตัวนี้มาแบบฟรีๆเลยนะครับผมมันก็ไม่ฟรีหรอกนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากปลดล็อกตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็สามารถไปปลดล็อกกันได้นะครับผมส่วนผมจะยังไม่ปลดล็อกก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าทางกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมตัวชุดก็จะมีตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมสำหรับตัวตัวนี้ก็จะเป็นตัวตราตัวตานะครับผมตัวตราเลยล่ะนะครับผมก็จะมีชุดนี่ฮะเปลี่ยนสีได้ตามนี้เลยนะครับผมนี่ผมอยากใส่ตัวสีเดิมมากกว่านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ท่าทางนะครับผมจะมีอยู่1อันนะครับผมนี่เป็นท่าทางเต้นทีมนะครับผมแล้วก็ท่าทางเดี่ยวนะครับนี่จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีท่าเปิดตัวนะครับผมแมงป่องเลือดตัวนี้เลยแล้วก็พิเศษเลยชุดระดับตำนานตัวนี้สามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับผมนี่เลยนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของคลิปนี้แล้วก็ใครที่อยากสุ่มแบบนี้นะครับผมแล้วก็กลัวเติมมาแล้วเพชรติดลบเพชรติดแดงนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยนะครับร้าน Cordial Shop นะครับผมเติมไวปลอดภัย 100% การันตีทุกครั้งที่การเติมนะครับผมคือถ้ามีเพชรแดงเนี่ยมาเอาเงินคืนได้เลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมแล้วก็ลิงก์อยู่ในคำอธิบายนะครับผมถ้าใครอยากเติมเนี่ยก็กดเข้าไปในลิงก์แล้วก็ทักไปเติมในเพจได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วท่านผู้ชมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊บ